ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์จองตั๋วเครื่องบิน .com นะครับ เว็บไซต์ของเราให้ บริการระบบค้นหาราคาตั๋วเครื่องบินจาก สายการบินต่างๆนะครับ และก็สามารถเปรียบเทียบราคาตั๋วเครื่องบินได้จาก การค้นหาเพียงครั้งเดียวนะครับ ในเส้นทางที่ เราต้องการนะครับ ครับส่วนวิธีการค้นหาราคาตั๋วเครื่องบินนะครับ จากกล่อง search box ด้านข้างนะครับ ช่องแรกครับให้กำหนดเส้นทางที่ต้องการนะครับ พิมพ์ภาษาไทยไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเส้นทางหาดใหญ่นะครับ จะบินไป กรุงเทพนะครับ เลือก ดอนเมืองนะครับ เลือกบินเที่ยวเดียวนะครับ วันที่ต้องการจะเดินทางนะครับ ขอเลือก13 12นะครับ ตรงนี้ก็ ใส่ปุ่มโดยสารไปนะครับ กี่ครั้งนะครับ ใส่1ครั้งครับ จากนั้น ก็กดปุ่มค้นหาครับ ครับ ตอนนี้ระบบกำลังดึงราคาขึ้นมานะครับ ครับ ตอนนี้สังเกตว่าจะมีราคาจากสายการบินไลออนแอร์นะครับ แล้วก็ นกแอร์ แล้วก็แอร์เอเชียครับ แล้วก็การบินไทยครับ ขึ้นมา เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่า ตั๋วเครื่องบินของสายการบินไหนมีราคาเท่าไรบ้างครับ ใน วันที่เราต้องการจะเดินทางนะครับ ซึ่ง ในการจองตั๋วนะครับ เราก็สามารถจะกดปุ่มจองได้ทันทีเลยครับ ยกตัวอย่างเราจะจองเที่ยวนี้ครับของ Lion Air ก็กดปุ่มนะครับ จากนั้นเว็บก็จะพาเราไปยัง เว็บไซต์ของสายการบินไทย Lion Air ครับ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถทำรายการจองได้ตามปกตินะครับ ก็หวังว่า เพื่อนๆคงได้รับประโยชน์จากการใช้ระบบจองตั๋วเครื่องบินของเรานะครับ